มาเฮาเวลามีไม่มาก
แล้วมึงเอาไปจ่อยง่ายแท้
เออเรื่อยมึงทางเอามันก่อนทางนี้ห้ามขึ้น
ห่างมาแล้วหัน
เออโซโล่ทางไหนโซโล่ทางไหน
โดนปะ
อุ้ยเม็ดแตก
ฮะ
เม็ดแตกเลย
ไปอ่ะ
ปากก็เข็ง
มาจริง
เออลอยลงเป็นตัวเลย โดนไหม โอ้ขึ้นโซโล่เลยวะแต่ว่าหันทางทองวะ โอ้หันด้านทองให้วะท่านผู้ชมเอ้ยอัดแม่อัดแม่อัดแม่อุ้ยน้ำบืดเลย
หลอดทองวะสองตัวยังวะลอยมานำกัน
โอ้โอ้ย
สามสี่เมตรไปเลย
เออนึกว่าจะบ่เห็นปลาล่องละ
ไปไปเดี๋ยวดู
โอ้โหกกหูวะ
เงียบเลย โดนโดน
กกหูไหม
โดนบ่ช่อนบ่
เออ
ช่อนโดนแล้วเอาว่ามันโดนแล้วอวยลงอะเนาะ
เออ
ตามห้องหัวไม่นะ
โดนไหมเติด
โดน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 
อุ้ยไม่รู้น่ะลอยไปละลอยออกจากใต้บัวเลยไอ้เหี้ย
โอ้บ่เห็นว่ะ
โอ้วะเสือตืด